ใช่ใช่มองใช่มองไงวะใช่มันต่ำแดนต่ำได้นะใช่มองแล้วก็เปิดเสียงมันก็มา้งอืมรวยใช้ยาสามคนนะมันห้องยังไงห้องจนพ่อนิแหละเบื่อแล้วคอยอย่างตบมือลราห้องลี่บ้าน เนาะกะคำเมื่อด้ะพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทั้งสร้างกะย็บอุปกรณ์นะพี่น้องเลยอยู่นี่เบิดมื่อพี่น้องเลยบราจะไปเฉลยเนาะเนาะกะตกคำยำคำยำแรงกับหมี่ยางพี่น้องเลยบรรยากาศนางจีพี่น้องเลยเนาะจีกินเม็นหัวโรมกันพี่น้องเลยเนาะเลาคนอื่นกะ สบายดีนะสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันแเบิร์ตสุขูสุขคนพี่น้องเนาะพ่อพอกันย้ำคำยำ้ำแรงมื้อนี้กัสิเย็นอยู่แต่ว่ากันชิบ่อปปันว่าปานใดเพราะว่ามันลมนี่สิบ่มีมื้อนี้นะไหวไหมหบ่ตีงเลยเนาะฟังเบิง่งจักหน่อยพุ่นแหอะตอนนี้ก็ถือว่าเงยียบสง,งัดอยู่เนาะเอาก็ถือว่าไปได้ได้เติบแล้วเราใหม่เราตอกะเสานี่ก็เรียบบริสิ่งเนาะเราเรียบบริสิ่พี่น้องเอ้ย ไม่นี่กโ็โปงพอเป็นเหล่าือว่ากบไม่พี่น้องเลยเนาะก็ถือวา่าตอนนี้ก็เอี่ยมอ่องเนาะจากดำคึ้นมาขาวงามขาวจุ้ยพี่น้องเลยเนาะเอาจังไรกัมาพี่น้องเลยเข้มหนังเขาเนาะหนังเข้มเขาจีไม่เล่นก็โอ้เอฟซีเหมือนกันอ,อยากกินน้ำเนาะเป็นตะมวนตะแซ็บตะนัวเป็นว่าเนาะจูดคอนกลุ่มกลุ่มมือนี่ชิคานบาซอนพี่น้องเลยเป็นไปต้งพุดนหละเห็นแต่เป็นขิโรถจักไปเนาะว่าสิชวนบาสอนมา กินหนังน้ำกระตอยู่ช้ำม,มาอนี่โอ้พี่น้องเนรอมีแต่คือเกา่าคือเดิมเนาะมาอนี่จักไปชิมาเพิ่มเติมเนี่ยเนาะเอา้าพอดีละมีคนมาจีหนังให้กินแล้วบาทนี่อา่เอาเฮ้ผมมีบ่ออนเหล้าขาวกับเบียร์ไม่ออกมานะวายกับแก้มเด้่เนาะอืออ่าเนี่ยมีแต่กินแต่หนังอย่เนี่ยพี่น้องเยเนาะอืมอันผลว่าแก้มเหล้าขาวนี่โอ้สุดยอดแนด่น่นะอืม แต่ว่าหนังนี่ก็แซ่บคือกันเนาะอันนี้เป็นหนังแห้งถ้าว่าหนังอันว่าเส้ยยนใหญ่ๆนุ่มๆบ่ยังคักพี่น้องเอ้ยอันนี้ขนลายหน่อยน,นึงอนบอสอนว่าวม้วนัเอียงแล้วก็ผมมันเราอะเนาะผมมันลายเราอะเนาะเพ้งได้ดีกันต่อ๕๐๐๐หนึ่งไปชั่งเดียวยีนังก้นกันพี่น้องเอ้ยสั่งเดินทางกับเรียบร้อยเนาะ โบได้ไปใส่เลยมือนี้เบิดมืออยู่พอกเดียวเนาะเดี่ยวกลับไปกลับมาอยู่พียงเอ่าไงเนาะอ่ากะเบิ่งสางปนนีแล้วไม่อดอดแอดแไปพียงเท่าไงตอนอื่นก็คือสิเราไม่เบิดมืออีกนี่กะได้ไปส่วนหนึ่งละเนาะมิแต่ว่าเราไม่แล้วเราเป็นจังจะขึ้นโตค้างนอเนาะเป็นอื่นค้างพียงเอ่าไงไปซาเดียวจังไดก็พื่อแล้วจีหนังเข้มพียงเอ่าไง มาเสนาทางนั้นกันทมมันนั่นอยู่มาชาพี่น้องเลย,เลยจีอ่าเข้มหนังถาก่อนเนาะมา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 ชุ่มไฟถ่าได้ทางนี้อ่าเอาเอาเนาะัาอ่าเนาะจีนังก่อนมาไหนจีนังเลยอากาศเริ่มเย็นๆนะกินพอแซ่บจพอนัวเนาะพี่น้องเลย จีนได้เออจีนี่ได้ใชจีนได้ใข่าวอันนี้กับปอน้อพี่น้องเลยเนาะเป็นได้เป็นได้ชดได้ได้ชดบ่จับยิงกันบ่ตอนนี้นะอย่างที่บอกว่ามีการผลักดันกลับไปด้วยรวมถึงไอ้กฎอายการศึกอันเนี้ยเขาอนุญาตนะคะให้ชาวกัมพูชาเนี่ยกลับบ้านเกิดเมืองนอนไปเลยตอนนี้นะ บอกไงทางทางฝั่งไทยกันด so ันกัมพูชาได้งานกัมพูชาบ่กห้กลับใช้คนไทยได้รับการรายงานนะคะว่ามาหอตลาวเะไรได้ไหมมายิงลาวบวกอะไรนี่พื้นที่สีแดงบิ๊กลาวขึ้มบอกเขมรย้ายพราะบวกมากจับชั่วโมงนี่สองสัปดาห์นี่นะ อ่างนี้ม่นมือเหมนล่าสุดนี่่าแบบเไม่ชุดรถข่าลาก็ไม่ได้ไว้ใจขมเตร้อเหตุปะทะชายแดนก็เคยพอมีข่าวให้ได้ยินเช่นว่าไงนี่กังดเลยเนาะเพื่นนี่เนาะกัดทั้งสองทังเลยพี่น้องไขเมีนนี่เนาะเจ้าทุกท่างช่องทางดี พระมงพงระท,ทหารนี่กำบาดเจ็บหลายเลยเนา<ล>ะนล่าชุดอะพระมงสถาที่ร้างถ้าได้กระโดดใช่อ้ว姆เลยละแล้วครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ย,ยังคงมีเรื่องของอสถานการณ์ที่มียิงระเบิดเข้ามาใกล้ๆกับโรงพยาบาลพนมดงรักกันอีกคนละล็อกหนึ่งเดี<ห>๋ <ละ S 2> ยวพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ทภาพจากในจังหวัดสุรินทร์มันลสาครนี่ เห็นใหม่แล้วเดียวไปเชียรล้วเหไทยนี้เทอรี่นิวส์นะครับได้โพสภาพเครื่องบิด F16 นี่เห็นไหมฮะอ๋อจังไดกลาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องพี้น้อทางนั้นก็ไดจังได้ไทยอ่สูงอกันทิ้งไข่ต่อเป้ามาากกัมพูชานมามามาเชียงมามาสบายดี้ยมามาไฟบอหมดไอ้ไฟมันบูดุกนะ เจ้เก่าเจ้าเดิมบ่หน่คือเก่าอืมนึกว่เจ้าเก่าักยเนาเห็นไหมเอ่าโมเมนต์เเสียย่างเดียวควนคิ้วเสือผ้าอไหนสจ้างสักเอาเนาะคิ้วกันขมังเน้เนาะ่เชือปูนอาหาเนีมากไว้้ละเด้อเพราะว่าตรงนั้นไว้อ่ะเอาไว้ก่อบันไดเขา เป็นได้เมียเจ้าเา่แล้วบ่บ่วด้น้อยู่แมนบ่ท้องเอ้าเนาะเราก็เขย่าไข่น้อยได้ย่านท้องออกะปก่านี่ท้องได้่ถามแล้วว่าลเจ้าน้องพักเวลานอนนอก็กดอยู่ของก้นนี่แม่นบ่ของก้นเอาน้องเด้อแม่นบ่ของ้นบ่เคยบอกบ่ลูกเจ้านอนกองก้นบ่่จะเห็น ออนอนปกตินอนสามปีปกติท่านกองก้นนี่เรียบรอ้อยเลยไหมโอ้ยลูกข,อข่อยคือน,นอนกองก้นอยู่ขอ่อยแลกเป็นหนึ่งเจ้าหู้อยู่แก่ใจแล้วนะกองรถเนี่ยกองไปดิจีแนะต่สิบพ่อนี่คือขอ่อยอันลูกคนแรกนีนนะ่คืออันท่างนุ่ยเปียวนี่อยู่อยู่อยู่เทพอยู่ถึงไทยนะถึงงานยิงเลียงนะเลียงอยู่พุ่นน่ะ

เจ้ามาบ JI, um, ally, oui, ้านแหละเจ้าบบ่เจ้าบ uh so uh ้าบ่บ่บ้าบ่บ่บาบ่บอคนตีบ่เ้ยคนตีบ่เยบหนึ่งก็ได้ดอกบเป็นยังกินเลนิลเอ้าชุบบ่ช mm ุบบ่ยังนี่ตัวนี้ชุบเออคนตีเนาะมาือนนางฟับเข้าไว้เลเจ้าพนก้เป็นตระย่านนี่วะ <cười> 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 cả trăm gì vợ này áo đèn nhá sáng biết này đấy ừ. đi như tiền ừ. đi nó đi ừ. ừ. À, đây to thì keep me thang, like, nó để clip này thằng ở Rồi rồi. Này mọi Này u Này đó tham luôn. Ừ. Còn

cửa câu, chèo chờ nè Chèo cấm nặng kem, bên tây gian wow bên nào này, moment bà ba, đèo ưn, bên xe yàng ị, một chút nhọt đi, nó, xoan, bay đến sao rồi Ừ. Cứ chém gì đó đâu có dù đây đó nó bị cuốn măn hả đâu có cái mình đã dứt Đâu Mất bớt đây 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 này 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 เกียวตุ๊บเฮ้ยมีแต่มพริกดีโวแมนมัพริกเกือบมันนวลนะโอ้ยชุดชุดได้นี่ชุดเลยชุดมันเจือกมุมเองชุดกุ้งต้องลองบอกบอกเมนชุดเป็นเจือกอะไรเนาะใหม่มันก็มุนมันวายใหม่ปะนี่ยนะพอดีคนมันนั่นกับตุ๊บแล้วพริกพิกอะไร mượn đây này mượt tặng thân mượn đi nè mày xem mày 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 em mày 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 bò, mày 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 mày

บอ๋อได้คนทับบได้กินคนคนกินบ่ได้ทับดิบได้ทับได้เน่ยบัวบ่าะบ่อือบติดใจตั้มแต่มื้นนั่นนังย่เส้นแงเราเลบ่ไดะบยังไงบ้าตะบัไ่เน่ยยังปวดเขาจะมุนี่อยู่่บไรนนั่น่นี่นเห็มันนี่ก้อนมันยังน่อยู่เลยใม่ก่อน My phone, chị nàng khoang, chị nàng khoa bước bò yang phụ nữ chị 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 nhang. chị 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 măng mình gặp mãi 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 Ừ, mãi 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 Cái này còn quá Ừ, mãi mãi Cái mãi nó hơi แข็งหมองแข็งหมองอยเอามาใช้ที่บุญนขึ้นน่มกขามนะบนืมีไหมีไหมนฮึมมมมมมกมบามมมมมอมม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 ัมมมัมนีมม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 ม เหขาวเหลาขาวหมอบ่ะ่มแล้วข่อยกินเชือเลยเคยขอยเดี๋ยวองินกินดีข่อยมากเฮ้ย้นิวหมอจำเป็นนะกิน่มีเงินซื้อแตงานบุญน้เนอ่ะกินเบียร์มันมันนแทงเนาะอ่ะตินเหล้าขาวคือถึกแน่บ่เพรามันขายมันราคาขายครึ่งทุกครึ่งหมด้นเนาะอือยินแทงเหล้าขาว่อแน่อห็เกรดแตะปัดเนาะ mày tông bông mày đấy bông lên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  đấy lên bông lên ờ, lên bông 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 เอเอเกียงออกออกกันเียบ่ยูเดินแล้วบยูกินยูนอกบคักแล้วไม่ได้รบกวนกินเพื่อนชามุกอุแ no uh, ้วช่วงนช่วงนอยู <c <c ่นอมนจะกอบกว่นี่ไอ้ยูนี่เคยแกงหนูเดบ่เคยยังเน้ยไปซื้อปะ เคยเห็นหนูอยู่ที่นนม่อหรือเปาซื้อไหเด้่ยันเบิดอ่ะอยู่ใช่ทำคนเบาเลยตัวเดียวนึงเบิดนะพอเล่นกายนะก็มันชั้นก็เอาเห็นเลี้ยหลังหมดโอ้ก็หนูนี้อืมหายเบาแล้วเนาะขอนะทำมาพบกันเดียวคอยเป็นสภาพก็ได้มือเนอะชื่อหนูวะคอยชื่อหนูก็ได้ชื่อไหมไหนว่าพอพบเจอชื่อมาเนี่ยคอยจะเอามือไหนดนอะอืมแต่โตก็เลยแจะเอามาแล้วมีงบอยู่หนึ่งล้านกิ แล้วเดี๋ยวออกมาเราต้องเฮ็ดกินอยู่นี่อย่างเดียวคุณเบืองบกฝ่าบุกเองครับเฮ็ดเปียกตุ๊ก้เลยเนาะหนูและกันหนูะหนูช้องแต่ชื่อพักเอ็กซ์ใช่ครับหักจาวาเฉยนี่ม่อย่างไม่ขายหนูต้องปุ๊บนะทั้งมันกินจองเราเรื่องเฮ็ดกินนี่ต้องเบาเรื่องพอคั่วก่อนได้ให้เป็นกบุญกบุญถามก่อนได้นี่นี่ย คอยซับให้้อายุบอลโดยเชียงก็ล no> ืมแจ้งพ oh um> ี่น้องเนาเดี totally ๋ยวแจงทั้งช่องทั้งระบบ่นได้ดีทั้งื้อยจะดีที่สมทบทั้งเคสของทั้งกระเจึงสมทบไม้นี่เคนแจ้งหมู่บ้านนี่เคนผากมาแต่รอบก่อนฮะหาคลิปหลอนถ้าจุดงานมาไหนก็เป็นพาคกันซื้อได้ดูแล้วกินว่เห็ดกินอยู่เพื่อนกระเจึงไปฮะโอกาสนี้พอดีเลยม้วนหนูแก่หมูย่างเขาหมูเนาะหมูอมเนื้ Coi đây hơi. Ừ, à, thế này vô mà nhá. Đó, trên đây ừ. cả tam ừ. đây đứa, tam này đứa. Gì hay đấy? Mở hộp chơi đó cả. hiện gần lắm. Ừ, gần <laughs> <đúng cười> <đúng. đúng. cười> đấy. Chờ vào đứa thầy kịp thành cả chụp hợp đứa. Ừ, nó gần đó ạ. Gần đấy đi. Một mồm nhiều cái đấy này. Ừ. Ừ, chà, qua cả. Ô, nim cũng xem này ô. Mở được phải tắt kịp nó còn đứa. Chờ vào xem mà chi đấy. Ừ, nhận bữa ra thân. น้ำกินน้ำมาแล้วเนาะโอ้ขักได้นี่เว้าย่างเยียบก็ดิ้วเยี่ยงโมเลกไหกินไหมกินแล้วขยำเลยวางได้หลทุบมือเลยเนาะมันจะนม่มแข็งกวอามันนี่กินบ่คข้ามไปไห้มือเตอว่าบรรยากาศนี่ได้เลย อือมอน,ะ,นทะ,ะทุกบ่ได้หรือว่าตัวอีกบ่ยังส่วนลัทุกได้ตัวนี้ได้รือมั้ทเย็นๆก่อนถ้าห้องทุบห่อนนะันมัน,มน มันยืนอ่เจ้าทุบเนาะอยากมันึงเนิดแต่มันหได้แต่มันหมดไอ้แกอยู่เพือน้องสอนเนาะเจ้าบอซื้อมาตอนนั้นกันเมื่อวานักกวิโลกินตั้งแต่เช้าอิ่มเลยว่ะหมดอ่ะเนอะเบิ่ดมือเลยก็มาแข่งมันยังมาใส่แต่ปัญหาชื่อใช่ไหม ไปตลาดเนาะบ่แด่นหาเด่นต้องขึ้นอันนี้ต้องใส่เจี๊ยบปูนหมดเนาะเสริมเงาะป่าเลยไปมื่งเช่าเนี่เห็นเราขายได้ไหขายเห็นบ่แต่พรน้ไรตลอดเนาะแต่วันลูกขายแพงก็ตัวสาบดีเชมเนาะได้ง่ายเลยได้ง่ายบ่ง่ายใส่หนึ่งกุ้งงามไหมเนาะเคยได้บ่เคยไปไปหาหาได้บ่แดงเด้อ มาแกงกินโอมีม้อฮะโอมีม้อใช่มองใช่ม้อเหรอใช่มันต่ำแดนต่ำได้ใช่ม้งแล้วก็เปิดเสียงมันก็มาอืไเนี่งเปิดเสียงนี่จอมพอนะมันห้องยังไงห้องจอมพอนเลยมือเด็คอยยังตบมือละห้องเพลงยังบาดเด็คอยจอมพอนจอมพอนอยู่เออเจ้าเคยได้ยินหรือเปล่าเคยได้กินแล้วเปล่าใช่ไ น้องความผู้ไม่พี่้องันเทิด่มันหอกไงแน่นดี๋ยบคือคือก็หอกนั่นเอเวลามันเห็นคนนี่โอ้ยคือเชื้อแล้วงูแพ่มันจักมันลบได้หนยเนาะงูหงูเขาไงโอ้ปวดแถวแล้วบัเออกินใน้เบิร์ตเลยตรงานอ่าชุกแล้วเย็นหนง

ไ้สองมันแล้วอาหารเค็มบนนี่น้ำเค็มยานเค็มอ้อโว้ยมมนแน่นกล้องแล้วว่ากลิ่นไก่ไม่ว่าครับ ว่านางเข้มกับโบแมนนะ ừ, มองเฉดจางก็อบคือมือนั่นเนาะเพราะว่ามือนั่นเดือดแห้งเหมือนแซ่บแห้งเหมือนเห็นไหมครับโบนัวแห้งนั่นนะ่ตกกระจายมันนี่มันอย่างมันมันตัวได้เขาต่ำม,มันอยา่างดนึ่งดำมันมันทุ่งแบบเรื่อยๆมันต่ำเอาจี้โบได้นี่ตัวตัวจี้ได้นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่ตัวจี้ได้นี่เมามาลำเนาะอืม

คนไฟคนของกุ๊บนี่ยัง้อมได้ไงได้ปแคนจริงจีไหมมันเหมาะกันว่าไฟมักกรอบในกะจีประมาณนี้เนาะนี่กรอบในคุ้ยที่ร้อนนี่เจียวใช่คอนคักดีบาัตนกให้กว่ายิงกันเหมือนอห้กูขมิ้นกับไทยดิขมิ้นนี่ก็เนาะมอย้อมนี่นะขมิ้นดื้อเนาะดื้อมึนเนาะบ่ครั ฝ่ามือใช้จ <c oughs> ับบาทเลยวาเอ้าดื้อเนาะมาหาชิงของคนน,งงนั่นคนนีมม้อยูออ่น้องใหม่ะนันน่งๆควันเลยคนเนาะเฮ้ยเป็นพามาเลยเ บมได้ปุณานั่นจริงจบแเ่ไบแขวะแล้วไหนนี่น้องไอ้อใช่หองแล้วหอมกล่นนองเหรอเมียบอกกองลุ๊ ลูกกอง mhm. รอดเลยแต่ว่าเมียกองก่อนกันเมียแล้วกันมียแล้เมียแลกองก่อนมันจงมีลูกข้าเมียบวกกองมาละอ๋อไปจีบกาตรงปานั่นเนาะเจ้ากระไรเมียกองก่อนเนาะเชียรภาพโคตรเพิ่นบอกยังไงเนาะกินนางคีมี่กู่ะอืมสี่ก้อนเลยยังบอกใหม่เหมืนแด้ ้อแล้วเเ็บขบ่เจ็บเบิดอันนี้เบิดบาจะาสักคักอยู่ตนี้นี่ไปซะพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ยังบ่ทันมืดปานดแต่ว่าคักอยู่เนาะแซ่บนํากันเนาะคือเก่าเนาะป๊าจังได๋กมื้ออื่นพบพอกันใหม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สร้างเพิ่นกเมื่อแล้วเหล่าไม้เหล่าเสาอย่างเรียบร้อยเนาะจังเนาะมื้อนีแต่ว่าเพิ่นมา

แม่นยุคนตัวนี่มันเผาเหรอเนาะไปเดจอพี่น้องจยางไรกะพบเจอกันไหมเนาะเมื่ออื่นมื่อนี้ไปแล้วพี่น้องเนาะทำเะไรไปไปเลยเนอไปไปไปเนาะไปไปแล้วก่อนกินกีหอยขึ้นเ่าเอ้ยผนเองจีนัง